สีทอง สีทองในสวนต่อ ตามกัน อ้าวเรามีผู้ช่วยแล้ว จะต้องทำสวน
ลูกบอลค่ะ
เริ่มของเราที่เป็นบอล ขอบคุณทุกท่านนะฮะอย่าลืมกดไลค์เสือพาไปเจ้ยจำปาดงด้วยนะครับ
สะอาดสะอาดดีลูก
อืม
ทำสะอาดเยอะ
มีเพื่อนๆช่วยดูแลเป็นประจำอยู่ที่เสือไม่อยู่ก็มีคนโน้นคนนี้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาช่วยกัน ทำไมหิวแล้วเนี่ย อ๋อเมื่อวานเราก็ไม่ได้กินข้าวเย็นเนาะ เป็นช่วงเป็นช่วงควบคุมน้ำหนักนะฮะคุณผู้ชมก็จะไม่ทานมื้อเย็นเนาะ จริงๆถ้าจะให้ดีนะก่อนนอนเนี่ยทานทีพีโกโก้นะ นะ นะคุณสมบัติของโกโก้นะฮะ คือมันช่วยทำให้เราอิ่มอยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะครับ พี่เสือก็ตอนอยู่บ้านก็จะดื่มทีพีโกโก้ก่อนนอนนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งซองเนาะนะ แต่ไม่ได้เอามาด้วยนะหมด ที่ที่เคยอยู่ที่นาหมดเกลี้ยงแล้ว เพราะว่าเอากลับบ้านนะ เอากลับไปไว้บ้านหมดแจกญาติญาติด้วยแจก ไว้กินเองด้วยนะครับ ที่ป้าให้ไปนะป้าให้ไปแล้วก็พี่วรีให้มาที่จัดโปรเนาะนะครับทั้งหมดที่ซื้อได้ไปสิบสองกล่องนะ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผม นะอยู่ในช่องเสือสักสี่นาที แล้วก็โดดไปช่องเจ้ยต่อนะฮะ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ มีใครลืมกดไลค์บ้างเนาะยอดไลค์ยังไม่ขึ้นเลย ระวังลื่นเด้อ สีทอง สีทองในสวนต่อ ตามไป เดี๋ยวเราไปต่อสีทองในสวนนะครับคุณผู้ชม ก็คือมด อืม มันอยู่ข้างๆกับคอยมันไต่วนเวียนวนเวียน เราก็เลยใช้วิธีการ โห เป็นลม ถ้ากินตามบอกมันเนี่ยเราบอกแม่คุณแม่คุณ ว่าถ้ามาอยู่บ้านค่อยเป็นอย่างนี้ เขาจะได้ใจดีเหมือนหน้าตาบอกด้วยบอกทุกคนให้ฟังด้วย โอ้โห มด มันหนีฝนไงมันหนีฝน หืม ไม่ไม่เอาทั้งคู่เลย <laughs> แม่ผมชอบสวบเรา โอ้ยหนูยิ่งไม่เอาเลย
น่ะ มีงานทำหรือเปล่า ร่วมด้วยช่วยกันเราสามคน ใจมันจะ วันนี้วันเสาร์หลาย ๆ ท่านก็เดิ วันหยุดนะฮะอากาศแบบนี้ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับผม ท่านคงจะมีความสุขกับการนอนดู YouTube ดีใจด้วยนะฮะ แต่หลายท่านก็ยังต้องมาทำงานอยู่นะโดยเฉพาะท่านที่ทำงานห้างเนาะนะฮะ ตอนนี้ก็ไม่ได้หยุดนะเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับ เป็นวันที่ลูกค้าเยอะเนาะนะหรือหลาย ๆ ท่านก็มีกิจการนะมีกิจการเป็นของตัวเองเป็น นะธุรกิจที่นะต้องทำมาค้าขายนี่ก็ไม่ได้หยุดเนาะนะ
ก็ก็ผ่านไปครับ เป็นการไหว้ครูลมแบบภูไทยของของฝ่ายมิวสิกครับ
มาดูน้ำตกมาถ่ายน้ำตกหมื่นวิวเร็วๆ <laughs> นายแองกาล่าต้องยอมแพ้เหรอ โอ้โห ลุงพันธุ์จะถ่ายแข่งกับน้ำตกแองในแองการาที่แคนาดานะ
หายห่วงเลย
เออ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะเนี่ย
โอ้ยได้การเลยมีท้องทุ่งดอกไม้ด้วยนะเสือ
นั่นแหละ
เออ
ก็เราก็
บรรยากาศนี่หายห่วงสุดยอด
มาทำความสะอาดก็ได้ยินเสียงน้ำตกนะคะ
สวยงามประทับใจ
เราก็ทำให้
มีน้ำไหลผ่าน
ถ้าอยากได้แสนวิวต้องให้ดาด้าลงเล่นน้ำ
เย็น
โอ้ยหาย
เหรอ
อืม
ห่วง
โอ้ยไม่มีชุดว่ายน้ำ
ไม่ใส่ไอ้นั่นน่ะ กระโจมอก
มันต้องมีชุดว่ายน้ำหน่อยสิ
ตีโป่ง <laughs> เออ
นะ
มียาแก้คันอยู่แต่เนาะ
อ๋อมียาแก้คัน
เสียงน้ำตกดังสนั่นหวั่นไหว แล้วก็มีทุ่งดอกไม้ให้เราดู โอ้โห บรรยากาศดีมากในวันฝนตกวันนี้
บรรยากาศเย็นๆเนาะ บรรยากาศเย็นๆมากเลยนะคะคือ
ฟังแล้วก็เพลินดีเนาะเสียงน้ำตกเนี่ย
เพลินดี เสียงธรรมชาติ
อืม
ทำให้หลับสบายนะถ้าสมมติว่า เอฟ ซี นอนอยู่ก็เปิดทิ้งไว้ก็อู้ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วหลับเพลิน
อืม
เย็นสบาย
สวัสดีคุณคนคิดบวกนะฮะ คุณบ่าวพลอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าพี่เสือสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
ผมคุณกาญจนาสวัสดีครับ
เราก็ไปทำต่อนะคะ ทำภารกิจของเราต่อส่วนลุงพันธุ์ก็ไปแล้ว
เสร็จแล้วนู่นนะฮะลุงพันธุ์ ขนขยะไปแล้ว โอ้บรรยากาศดีนะ เอฟ ซี นะครับ เร็วๆนี้นะเราก็จะมีแปลง ดอกไม้นะฮะ อย่างยิ่งใหญ่นะปลายพันธุ์หลายชนิดนะฮะ ประมาณสักเดือนหน้าเนาะนะฮะ ประมาณต้นเดือนหน้าเราจะเริ่มปลูกแล้วนะครับผมนะ โอ้ตอนนี้เริ่มเก็บเมล็ดพันธุ์ได้แล้วนี่เนาะ
เดี๋ยวมันแดดก่อนเพราะว่ามัน
อ๋อเจอแดดก่อนใช่ไหม
จ้าเพราะว่าฝนตกถ้าเก็บมันก็จะเน่าไง
อ๋อ
ถ้าเก็บมันก็จะเน่าต้องให้มันแดดก่อน แล้วเราก็เก็บไว้หว่านตอนไหนก็ได้
อืม โอ้งามนะ เอฟ ซี นะสวยงามนะครับผมนะ
ถ้าหน้าหนาวมันยิ่งสวยเนาะ
อืม
ลมพัดเอ็นไปมานะ
หลากสีสันดอกบานชื่นระรื่นตา
มีของเลยมีของลุงด้วยนะ